สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม 3 นอยในงวดของวันที่ 19 นะคะ เดือนกันยายน 2568 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะพี่ๆสูตร ชุดสรุปนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อนไปรับชมนะคะ น้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่มาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์นะคะ ของเมื่อวานนะคะพี่ๆท่านใดที่มาติดตามน้องแอดก็ยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้มาในตัววิ่งลูด2นอยนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้เข้าวิ่งลูดที่0นะคะที่น้องแอดให้ไปเนาะ ส่วน 3 กับ 1 นะคะเขาไม่มาเนาะ ก็เมื่อวานนี้เข้าไปในตัววิ่งลูดนะคะ รอบแรกนะคะที่เข้าก็เข้ารอบปกติ 50 นะคะ แต่สายเจาะของเรายังไม่มานะคะ มาแค่วิ่งลูดนะคะ ในรอบ ปกตินะคะ 50 ไม่มีตัวเจาะ แต่ตัวเจาะเน้นของเรามาเข้าที่ 08 นะคะ 08 นี่มาเข้ารอบ VIP นะคะพี่เมื่อวานเนาะก็สรุปแล้วเมื่อวานวิ่งลูด0มา2นอย 05 กับ 08 นะคะ แล้วก็ตัวเน้นเจาะเข้าที่ 08 นะคะ ยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ เดี๋ยวของวันนี้มาตามต่อนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมน้องแอดก็ฝากคำเตือน แนวทางนะคะ ตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดรับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ วันนี้เน้นในรอบปกติกับ VIP นะคะพี่เพราะว่ารอบพิเศษน่าจะไม่ทันเนาะน้องแอดต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ลงแนวทางช้า วันนี้ได้เด่นที่ 3 นะคะพี่ๆวันนี้ได้เด่นที่ 3 เด่นที่ 3 แล้วก็ 7 แล้วก็ 8 นะคะ วิ่งรูด 3 นะคะ วันนี้ เน้นไปที่ 3 7 3 8 3 6 7 8 นะคะพี่ๆวันนี้เนาะก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะ กันไปที่ 3 0 7 7 4 นะคะพี่ๆตัวกันเนาะ3 ตัว 7 3 8 ของวันนี้นะคะพี่ๆก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะ เมื่อวานนี้มาในตัวเจาะเนาะแล้วก็วิ่งลูดนะคะ ของวันนี้ก็ขอให้มานะคะพี่ๆมาอย่างน้อยๆมาในตัวฟันตัวลูดก็ยังดีเนาะพี่ๆวันนี้ก็ขอให้มี 3 ติดมานะคะพี่ๆเน้นปกติกับ VIP นะคะพี่ๆเพราะว่ารอบปกติไม่ทันเนาะต้องขออภัยนะคะรอบพิเศษไม่ทันนะคะ ก็เน้นไปที่ปกติกับ VIP นะคะ ขอให้ทุกท่านปังๆรวยๆนะคะ วันนี้มีลาวพัฒนาด้วยขอให้โชคดีทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะพี่ๆสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ